สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนพี่ปูเป้นะคะ
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน พี่ใบข้าวนะคะ พี่ๆเป็นตัวแทนจากหลักสูตรการถ่ายภาพสร้างสรรค์คณะวิจิตรศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ หรือที่น้องๆรู้จักกันก็คือโฟโต้มชนั่นเองค่ะ หลักสูตรของเรานะคะ เหมาะสำหรับน้องๆที่สนใจและรักในการถ่ายภาพทุกประเภทเลยค่ะ
ค่ะ หลักสูตรของเราจะเรียนทั้งหมด สี่ ปี ซึ่งในแต่ละชั้นปีเนี่ยจะมีความแตกต่างกัน สาขาของเราเน้นการผสมผสานองค์ความรู้ทั้งในด้านวิชาการ และเทคโนโลยีด้านการถ่ายภาพด้วยค่ะ
อืมโดยน้องๆนะคะจะได้เรียนทั้งภาคทฤษฎี แล้วก็ภาคปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายภาพทั้งหมดนะคะ เช่น การใช้กล้อง การถ่ายภาพนิ่ง การถ่ายภาพวิดีโอ และการจัดนิทรรศการที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายภาพทั้งหมดเลยค่ะพี่ปูเป้
ค่ะ น่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
น้องๆ เนี่ยจะได้เรียนทั้งภาคทฤษฎีในห้องเรียน ภาคปฏิบัติในสตูดิโอ การเรียนโปรแกรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายภาพ การตัดต่อและภาพเคลื่อนไหว ที่สำคัญน้องจะได้ออกไปเรียนรู้นอกสถานที่ด้วยค่ะ
อืมใช่แล้วค่ะพี่ปูเป้เพราะว่าหลักสูตรการถ่ายภาพสร้างสรรค์ของเรานะคะเชื่อว่าการเรียนรู้ที่สำคัญที่สุดนะคะเกิดจากประสบการณ์และการลงมือทำค่ะดังนั้นน้องๆไม่ต้องเป็นห่วงนะคะสาขาเราได้ออกไปเที่ยวกันอย่างแน่นอนค่ะ
โอ้การเรียนรู้ในชั้นปีที่หนึ่งเนี่ยน้องๆจะมีการปรับพื้นฐานด้านการถ่ายภาพนิ่ง ให้น้องๆสามารถใช้กล้องในรูปแบบต่างๆ ที่มีสภาพแวดล้อมแตกต่างกัน น้องๆจะสามารถจัดการกับกล้องได้ รวมถึงน้องๆจะได้เรียนทฤษฎีด้านการถ่ายภาพอีกด้วยค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับชั้นปีที่สองนะคะพอเราใช้กล้องคล่องขึ้นและมีพื้นฐานด้านการถ่ายภาพมากขึ้นแล้วในชั้นปีนี้เราก็จะได้เรียนการถ่ายภาพที่หลากหลายและแตกต่างกันออกไปค่ะ เช่นเราจะได้เข้าสตูดิโอเพื่อเรียนรู้การถ่ายภาพในสตูดิโอและได้ลองใช้ไฟในสตูดิโอขั้นพื้นฐานด้วยค่ะ
และน้องๆจะได้เรียนรู้ศาสตร์ด้านการถ่ายภาพในประเภทต่างๆ เช่น การถ่ายภาพร่วมสมัยในเชิงศิลปะ การจัดงานโครงงานด้านการถ่ายภาพ และการประยุกต์ใช้กับสื่อต่างๆ โดยชั้นปีนี้น้องๆจะสามารถเข้าใจกระบวนการด้านการถ่ายภาพประเภทต่างๆ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะสำคัญมากๆเลยนะคะ พอชั้นปีที่สามแล้วนะคะหลังจากที่น้องๆได้ผ่านการเรียนพื้นฐานจากชั้นปีที่สองมาแล้วในชั้นปีนี้น้องๆก็จะได้เรียนรู้และพัฒนาทักษะด้านการถ่ายภาพในขั้นที่สูงขึ้นตามความถนัดและความสนใจของน้องๆเลยค่ะนอกจากนี้นะคะเรายังจะได้เรียนการถ่ายภาพเคลื่อนไหวและที่สำคัญนะคะพี่ปูเป้เรายังจะได้เรียนรู้กระบวนการทำงานจากผู้ประกอบการภายนอกด้วยค่ะหรือที่เราเข้าใจกันก็คือการทำงานกับลูกค้าและยังได้เรียนรู้การนำเสนอภาพถ่ายในรูปแบบต่างๆอีกด้วยค่ะ
ค่ะ พอเราเข้ามาเรียนครบ สาม ปีแล้วเนี่ย น้องๆจะได้เรียนรู้ทั้งในด้านพื้นฐานด้านการถ่ายภาพนิ่ง และภาพเคลื่อนไหว การจัดการสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายภาพ รวมถึงการจัดการโครงงานด้านการถ่ายภาพที่เราฝึกฝนมาตลอดทั้ง สาม ชั้นปี และในชั้นปีสุดท้าย น้องๆจะได้ทำโครงงานค้นคว้าและศิลปนิพนธ์ด้านการถ่ายภาพที่เน้นกระบวนการภาพถ่าย น้องๆจะมีโอกาสได้ศึกษา ค้นคว้า ฝึกฝน และปฏิบัติด้วยตนเองในตามความถนัดและความสนใจเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เปรียบเสมือนชั้นปีนี้เราจะให้พื้นที่อิสระน้องๆได้แสดงความคิดเห็น และก็ได้แสดงความสามารถรวมถึงทัศนคติของตัวเองในด้านการถ่ายภาพได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะน้องใบข้าว
ใช่ค่ะ แล้วก็ในตลอดระยะเวลาการเรียนหรือแม้กระทั่งหลังจบการศึกษาออกไปแล้วนะคะ รุ่นพี่ศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันของเราได้รับรางวัลจากการจัดโครงการประกวดด้านการถ่ายภาพมากมายเลยทีเดียวค่ะพี่ปูเป้ วันนี้นะคะเราก็จะมายกตัวอย่างผลงานของรุ่นพี่ที่เราภาคภูมิใจมาให้น้องๆได้ชมกันด้วยค่ะ
อย่างที่พูดไปในตอนแรกนะคะ ว่าหลักสูตรของเราเหมาะกับน้องๆที่มีความสนใจด้านการถ่ายภาพ และอยากค้นหาตัวเอง พอน้องๆได้เข้ามาเรียนกับเราแล้วเนี่ย หลังจากจบการศึกษาน้องๆจะสามารถนำไปประกอบอาชีพได้หลากหลายเลยทีเดียวค่ะ
อื ม ใช่ค่ะ เพราะว่าส่วนมากนะคะ รุ่นพี่ศิษย์เก่าของเราที่จบออกไปแล้วนะคะ ก็จะทำงานเป็นช่างภาพ ช่างภาพวิดีโอ ศิลปินด้านการถ่ายภาพ ช่างภาพโฆษณา ช่างภาพตัดต่อและวิดีโอ มีทั้งเปิดบริษัทเอง และก็ทำงานร่วมกับบริษัทที่ผลิตสื่อต่างๆ มากมายเลยทีเดียวค่ะพี่ปูเป้
ค่ะ ซึ่งวิธีการรับเข้าของเราเนี่ยจะคัดเลือกจากแฟ้มสะสมผลงานถ่ายภาพนะคะ น้องๆเนี่ยสามารถคัดเลือกภาพถ่ายที่น้องๆเคยถ่ายเอามาไว้ใน portfolio เพื่อให้กรรมการเนี่ยได้คัดเลือกได้เลยค่ะ
หรือจริงๆแล้วนะคะ น้องๆสามารถคิดโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่และถ่ายภาพตามแนวคิดของตัวเองใหม่ได้เลยนะคะ ทำใหม่ได้เลยค่ะ
ถ้าหากน้องๆคนไหนสนใจเข้ามาเรียนในสาขาของเรา น้องๆสามารถติดตามข่าวสารและข้อมูลได้จากข้างล่างนี้เลยค่ะ
ข้างล่างนี้เลยค่ะ หรือถ้าน้องๆอยากชมภาพบรรยากาศการเรียนการสอนหรือการออกทริปถ่ายภาพของทางสาขาเรานะคะ ทางเรามีช่อง YouTube ด้วยนะคะ
อย่าลืมส่งพอร์ตกันเข้ามาเยอะๆนะคะ พี่ๆรออยู่ค่ะ
แล้วเจอกันนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย